มันเป็นกับดักค่ะ คนที่เล่นงานฉันกับเจอากิน่ะ
รุกฆาตแล้วล่ะยะ
ฮะ
มิวะ
หมายความว่าไงน่ะ
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อหลอกให้หล่อนกับโองะกัดกันยังไงล่ะ
ฮะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอเย็นซะขนาดนี้แย่จังเลยเนาะถ้าสู้กับฉันตอนนี้มีปัญญาชนะหรือเปล่านะ
เฮ้ยจ้า คนเขาอุตส่าห์ยอมทนให้ซ้อมอยู่ฝ่ายเดียวแท้ๆอย่าเสอะมาขโมยซีนสิเฟ้ย
อ้ายค่อยโล่งหน่อย ว่าแต่ ด้านพวกองค์อาจังจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ
บังอาจ เฮ้ยกล้าได้ยังไงมาทำกับฉันยะไอเด็กเปรตนี่ตกลงแกมันตัวบ้าอะไรกันแน่โดนเขาซ้อมสะบักสะบอมจนถึงเมื่อกี้แท้ๆหัดดูสถานการณ์รอบข้างมั่งสิ
เฮ้ย
เขากำลังตัดสินตัวราชินีกันอยู่ไม่เห็นละเฮ้ยแกต้องไหลไปตามบทของแกสิโถ่ไว้ไม่อยากจะเชื่ออะไรจริงๆเฮ้ยบังอาจทำหน้าสวยๆของฉันเสียโฉมแกตายอย่าจู
ห้ามอะไรของมันอยู่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิยะเฮ้ยแกทำให้ไม่ได้ของเจ้าจริงของฉันเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนคนยังอยู่กันจ้า
หนวกหูไฟ เฮ้ย กว่าจะเงียบได้เล่นเอาเหนื่อย อ๋อหนูเบลก็อารมณ์ปลอบโปร่งแล้วเหรอดีมากดีมากพอเห็นเลือดไหลเป็นทางเข้าหน่อยนี่หายงอแงไปปลิดทิ้งเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ เรามาต่อกันเลยมะ